หลายคนบอกว่ารับรางวัลแบบทิ้งทวน
ไม่ค่ะ อันดับแรกคือขอบพระคุณนะคะสำหรับรางวัลทุกๆรางวัลที่ให้มานะคะ เพราะว่าไม่ได้เคยคิดแล้วก็ไม่ได้หวังว่าชีวิตนี้จะได้นะคะ
นึกว่าประกวดนางงาม
แล้วโดยเฉพาะในหน้าที่นักแสดงที่เราก็ยุติบทบาทนักแสดงไปแล้วค่ะ ก็ขอบคุณมากๆจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ จริงๆก่อนหน้านี้มี่ก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าจริงๆมี่ไม่ได้บางคนอาจจะถามว่าแบบคิดเยอะไหมคิดหนักไหมในการตัดสินใจครั้งนี้อะค่ะ ก็จริงๆตอนถ่ายละครเรื่องตะวันตกดินนะคะมันก็มีความรู้สึกว่าแบบ เรามีความสุขมันความสุขมากๆแล้วอะกับบทที่ได้รับกับคนที่ได้ร่วมงานด้วย แล้วก็กับ ผลงานที่ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราพอแล้วดีกว่าเรา happy แล้วค่ะก็
หลายคนเสียดายนั่นแหละแฟนละครบอกโอ้โหเอมมี่บางคนแบบยังสวยยังสาวยังเล่นเก่งอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็เล่นมาเยอะมากแล้วค่ะในระยะเวลาแบบเกือบ20 ปีอะค่ะมีก็เล่นละครมา นับไม่ถ้วนแล้วค่ะเยอะค่ะแล้วก็บทบาทเราก็รับมาเยอะแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นก็มันมีคนที่เล่นละครได้ดีแบบยังไงก็ให้กำลังใจคนต่อๆไปรุ่นต่อๆไปละกันค่ะ
ไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปถึงสะ
มีคนยื่นบทให้ไหมอ่ะยื่นบทมาอีกใหม่พอเห็นเราแบบในลุคนี้แล้วเขาก็อยากให้เราเล่นอีกอะไรอย่างเงี้ย
ความใจอ่อนมันมีไหม
มันจะร้ายกว่านี้ได้อีกแล้วเหรอ <laughs> ร้ายไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนนะคะเพราะว่าสิ่งที่ตัดสินใจไปแล้วก็แล้วหลังจากนั้นคือมัน happy กับการตัดสินใจไปแล้วแล้วโฟกัสแรกของเราก็คือลูกอะค่ะเพราะฉะนั้นลูกเราแบบเรากำลังเห็นเขากำลังโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากอยู่ในทุกช่วงเวลาของเขาอะค่ะ
ไม่ใช่สามีห่วงเนาะ
อืม
สามีไม่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเลย
สามียังไม่มี
ไม่มีส่วนร่วม
ไม่มีส่วนร่วมไม่ใช่
ไม่มีส่วนร่วม
แต่มีสามี
ไม่มี
เออ
เว้นวรรคนะเว้นวรรคนะตีนะ
เราอย่าหยุดหายใจสิ
ไม่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจค่ะเขาให้กำลังใจเราเต็มที่แล้วเขาก็ แล้วแต่เราเลย
จริงๆเราอยากจะแบบยังไงหรือว่ามันมีความมาเพราะว่ามันรู้สึกว่าพอกำลังใจมันมา
อยาก
ค่ะ
ผลตอบรับมันดีมากขนาดเนี้ย
ค่ะ ดีจริงๆค่ะดีเกินคาดจริงๆค่ะไม่ได้คาดหวังหรือฝันว่าจะได้มีวันนี้ค่ะแต่ก็ จริงๆพี่ชอตก็บอกว่าถ้าจะกลับมาก็บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะมี happy แล้วว่าตอนนี้แบบอยู่ในจุดที่ happy ไม่ได้กดดันแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ มันสบายตัวอยู่อะค่ะตอนเนี้ย
นอกจากสามีให้อิสระสามีให้คำแนะนำหรือว่าให้คำปรึกษาไหมว่าเออ
เขาแบบว่าเอาที่หนู happy เอาที่หนูสบายใจเอาที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเราอยากทำเพราะบางทีการเล่นละครอะไม่ว่ามันนอกจากจะ อยู่หน้าฉากแล้วอะค่ะคือมันมีการทำการบ้านมันมีการเตรียมมันมี อาการที่แบบบางทีเราแบบเวลาเราอินมากๆอะค่ะมันก็จะมีแบบอารมณ์ขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหลายอย่างอะมันไม่ใช่แค่สิ่งที่เราเห็นในจออะค่ะเพราะฉะนั้นการทำการบ้านของมีแต่ละครั้งมัน time consuming มากๆมันใช้เวลาเยอะสุดๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็
คือห่วงว่าเวลาจะไปกินเวลาของลูกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆอย่างเรื่องล่าสุดอะเต็มใจที่จะรับมากๆเลยเพราะว่าอ่านบทแล้วรู้สึกอุ๊ย happy มากๆสนุกตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆมันก็ออกจากบ้านแบบตีสี่ตีห้า 5ลูกก็ยังไม่ตื่นกลับบ้าน5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งลูกก็หลับไปแล้วอย่างเงี้ยหลายๆวันติดกันคือเราก็ไม่ได้เจอลูกเลยอ่ะมันก็เป็นอะไรที่เราแบบเราอยากที่จะอยู่ตรงนั้นน่ะพิธีกรยังรับอยู่นะคะถ้าเกิดมีผู้จัดท่านไหนอยากจะให้ไปเป็นพิธีกรนะยังรับอยู่นะคะโปรดรับพิจารณาด้วยค่ะ
ไม่หลายคนอ่ะโทษทีมีคำถามหลายคนก็เลยแซวว่าการที่ไม่ต้องเล่นละครเพราะว่าสามีเลี้ยง
อ่ะ
เออสามีแบบว่า
ก็เขาเลี้ยงอยู่แล
ฐานะมั่นคง้
ว
เออเขาเรียกอยู่แล้ว
รู้อยู่แล้ว
เขาไม่ใช่ไม่ได้เลี้ยงเขาเลี้ยงอยู่แล้วทุกอย่างเรา
เขาเรียกอยู่แล้ว
เออ
ก็เขาก็ดูแลเราดีอยู่แล้วไม่เกี่ยวมันไม่ได้เพิ่มหรือน้อยลงจากการตัดสินใจที่จะไม่เล่นแต่ว่ามันก็แค่ลูกเป็นหลัก
หรือว่าจะมีลูกเพิ่ม
<laughs> ลูกเป็นหลัก โอ๊ยไม่พอแล้ว
พอแล้ว
อ้าว
นุ่นไปสั่งคุณนายชมนุ่น ลูกเพิ่มนุ่นคุณนายชมนุ่น
อ๋อนี่คือตัดแน่นอนแล้วฉันคนเดียวพอแล้ว
พอละค่ะพอละค่ะ
พอแล้ว
ชีวิตดูมีความสุขมากๆอย่างวันเกิดที่ผ่านมาก็โอ้ยดูดอกแบบช่อดอกมงดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
happy happy มากตอนนี้ happy มาก ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ส่งดอกไม้มานะคะผู้ใหญ่ทุกท่านที่ส่งดอกไม้
ฉันถามถึง
ไม่
ขอบพระคุณ
สามีเธอ
สามี
มาก
ค่ะ
เธอ
สามี
เป็นหนักมาก
อ๋อค่ะ
พี่เจมส์ให้อะไรยังไงบ้าง
ก็ดอกไม้อันนั้นค่ะแล้วก็ ไม่มีแล้วค่ะให้แค่นั้น
ไม่
<laughs> ไม่อาจจะเป็นเพราะว่าเทศกาลอื่นๆก่อนหน้านี้มันแบบจัดหนักไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแล้วก็ไม่ได้ต้องให้ทุกอันก็ได้แล้วจริงๆอ่ะพูดว่าไม่ต้องให้ชิ้นเล็กๆขอชิ้นใหญ่ๆรวบรวบรวบ
ของขวัญอื่นๆเอาที่ใหญ่ๆทีเดียวเลย
มัดรวม
มัดรวมมาปีละครั้งอะไรอย่างงี้ก็ได้
รวม แบบนั้น ได้อย่างนั้นไม่ว่ากัน เล็กๆไม่เป็นไรมันรอได้
แต่ถ้าถามเหมือนชาวบ้านเธอก็มีหมดทุกอย่างแล้วนะ เธอก็คือเจ้าหญิงอยู่บนยอดหอคอย
ยังมีได้อีก
ไม่
ยัง
แล้วนะ
ก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้โหชีวิตคนเรายังมีกิเลสอีกเยอะค่ะยังมีอะไรที่อยากได้อีกเยอะ
มีได้อีก
list เนี่ยไปถามพี่หนุ่มได้เลยว่าเป็นยาวมากเลยอะค่ะ list อะค่ะ
คือพี่หนุ่ม
เออ
เออ
จะถามเลยว่าเธออยากได้อะไร
เขารู้อยู่แล้วว่าเราอยากได้อะไรเพราะเราพูดตลอดเวลาอยู่
เวลาเราอยากได้อะไรเราก็คือจะพูดเลยเปรยเปรยไว้เลย
แล้ว อยากได้สวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่เพื่อนๆก็จะอิจฉามากเอม
เคล็ดลับ
ไม่หรอกไม่หรอกแต่ว่าเขาก็จะแกล้งๆแซวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบสามีตามใจค่ะ
มี่เธอแบบ ทำบุญมาด้วยอะไร
ก็ทำบุญเหมือนทุกๆคนนั่นแหละ
น่าจะสร้างกรุงศรี
พี่ติจะไปทำบ้าง
เหมือนดิวอริสราก็สร้างกรุงศรีด้วยกัน
ใช่ Mrs. ลี
อ่า
ดิวอริสรา Mrs. ล
เอีอ
เรียกดิวไม่ได้แล้วตอนนี้
ไม่ได้เมื่อวานเพิ่งคุยกับนางแล้วบอกว่าลูกดิวน้องลูกดิวมีอะไรให้พี่น้องหมอช่วยอีกเยอะเลย
น้อง
น้องลูกดิวมีอะไรพี่น้องหมอช่วยอีกเยอะเลย Mrs. ลีต้องการให้พี่น้องหมอช่วยอะไรบอกมานะคะ Mrs. ลี
ยกตำแหน่งนี้ให้เขาแล้วเนาะ
ใช่เราต้อง
สายเปย์หนักต้องให้เขา
หลีกทางปูพรมแดงให้ Mrs. ลีนะเออเขากำลังมา
เออ แล้ววันนี้เราจัด แบ่งแยกความหวานยังไงบ้างกับลูกต้องดูแลลูกกับเวลาให้สามีมันชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมไหม
คือจริงๆแล้ว ก็ไม่นะคะมีกับพี่หนุ่มเหมือนเดิมมีลูกไม่มีลูกเหมือนเดิมมาตลอดแบบนี้อยู่แล้วค่ะไม่ได้มากหรือน้อยไปกว่าเดิมเลยค่ะมีลูกก็เติมเต็มอีกแบบนึงค่ะแต่เราก็จะหมั่นเติมความหวานให้กันตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
อืม